ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองปล่อยรถบัสอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนชาวอ่างทองเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9ครูสาวสุดเซ็งถูกงัดบ้าน2 ครั้งซ้อนภายใน4 เดือนคาดคนร้ายรายเดียวกัน รวบแล้วมือแทงพลทหารดับรับสารภาพขับรถกลับบ้านพร้อมแฟนสาวโดนผู้เสียชีวิตท้าทายเกิดต่อสู้แล้วโดนลุมจึงใช้อาวุธมีดป้องกันตัว ติดตามทุกประเด็นข่าวได้ในข่าวภาคค่ำท้องถิ่น ACTV News อ่างทอง สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับการรายงานข่าวท้องถิ่นประจำวันกับผมเฉลิมศักดิ์คุณประคองมาติดตามมาที่ข่าวแรกกันครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองปล่อยรถบัสอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนชาวจังหวัดอ่างทองเดินทางไปกราบบังคมถวายพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9เมื่อเวลา 4 นาฬิกาของวันที่ 5 ธันวาคม 2559 ที่บริเวณลานองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทองตำบลปากงิ้วอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนายวีรวุฒิปุตระเสรณีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองนางทัศนิพรปุตระเสรณีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทองพร้อมด้วยนายรณชัยจิตวิเศษนายประมวลมุ่งมาศรองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองนายสุรเชษฐ์นิ่มกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทองและหัวหน้าส่วนราชการได้เดินทางไปตรวจความเรียบร้อยและร่วมส่งพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอ่างทองรอบที่ 2 โดยใช้รถบัสโดยสารจำนวน 16 คัน ประชาชนที่ร่วมเดินทางจำนวน 750 คน สำหรับที่ทางจังหวัดอ่างทองได้ช่วยอำนวยความสะดวกในการเดินทางมุ่งหน้าเข้าสู่พระบรมมหาราชวังกรุงเทพมหานครเพื่อกราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 โดยในขบวนจะมีรถวิทยุตำรวจทางหลวงและรถตำรวจจราจรกลางคอยอำนวยความสะดวกตลอดเส้นทางซึ่งในส่วนของจังหวัดอ่างทองรถบัสจะจอดที่จุดรับส่งประชาชนบริเวณโรงแรมรัตนโกสินทร์ตรงข้ามสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลคาดว่าจะเดินทางถึงประมาณ 8:30 น.สำหรับกระทรวงมหาดไทยได้มีนโยบายอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนจากจังหวัดในการจัดรถให้กับประชาชนได้เดินทางเข้าไปเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ซึ่งทางจังหวัดอ่างทองได้มีความห่วงใยและเน้นย้ำเรื่องการเตรียมความพร้อมต่างๆในการนำประชาชนทุกพื้นที่เข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพที่พระบรมมหาราชวังกรุงเทพมหานคร โดยให้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบประจำรถทุกคันต้องมีความพร้อมและความสามารถปฏิบัติหน้าที่ในด้านต่างๆได้อย่างชัดเจนและครอบคลุมเช่นการควบคุมกำกับตรวจสอบประสานงานกับประชาชนที่รับผิดชอบและร่วมเดินทางและได้จัดเตรียมป้ายชื่อติดหน้าอกเสื้อแสดงชื่อของจังหวัดชื่อนามสกุลของพี่น้องประชาชนหมายเลขโทรศัพท์ประจำรถบัสคันที่เป็นบุคคลลำดับของรถบัสติดแสดงให้ครบถ้วนและชัดเจนทั้งนี้เพื่อที่จะสามารถกำกับควบคุมติดต่อประสานงานได้ตลอดเวลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเกิดการพลัดหลงซึ่งทางสำนักงานขนส่งจังหวัดอ่างทองยังได้ตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์กับพนักงานขับรถบัสทุกคันเพื่อเน้นย้ำถึงความปลอดภัยตลอดเส้นทางระหว่างการเดินทางอีกด้วย พระราชสุวรรณเมธีเจ้าคณะจังหวัดอ่างทองเจ้าวาดวัดต้นสนเลื่อนเป็นพระราชาคณะชั้นเทพในราชทินานามที่ว่าพระเทพสุวรรณมุนี เมื่อค่ำวันที่ 5 ธันวาคมที่ผ่านมาตามที่มหาเถรสมาคมพิจารณารายนามพระเถรานุเถระที่ทำคุณประโยชน์แก่ชาติและพุทธศาสนาให้เลื่อนชั้นและตั้งสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะโดยในพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทานวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครั้งนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระราชสุวรรณเมธีเจ้าคณะจังหวัดอ่างทองเลื่อนเป็นพระราชาคณะชั้นเทพในราชทินานามที่พระเทพสุวรรณมุนีพระราชทานสถาปนาเลื่อนและแต่งตั้งสมณศักดิ์พร้อมกับพระเถรานุเถระพร้อมกัน 159 รูปซึ่งในวันนี้ทางวัดต้นสนได้จัดพิธีฉลองสมณศักดิ์รับพระราชทานสมณศักดิ์จากพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ที่วัดพระแก้วพระบรมมหาราชวังกรุงเทพมหานครโดยถือเป็นพระราชาคณะรูปแรกของจังหวัดอ่างทองที่ได้รับสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นเทพ ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองประชุมเบญจภาคีแก้ปัญหากลิ่นเหม็นด้านตัวแทนโรงงานดังยื่นแผนแก้ไขปัญหาถูกปัดทิ้งในที่ประชุมเพราะไม่สามารถตอบได้ว่ากลิ่นจะหมดไปตอนไหน ที่ห้องประชุมวิเศษชัยชาญศาลากลางจังหวัดอ่างทองนายวีรวุฒิปุตระเสรณีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธานการประชุมคณะเบญจภาคีแก้ไขปัญหากลิ่นเหม็นโรงงานไทยเรยอนจำกัดมหาชนโดยมีนายประมวลมุ่งมาศรองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองพันเอกณัฐพงษ์วานิการองผอ.กรมน.จังหวัดอ่างทองพันโทมนชัยยิ้มอยู่ผบ.1131 1003รักษาพระองค์หน่วยทหารคสช.ผู้แทนบริษัทไทยเรยอนจำกัดมหาชนชมรมคนรักอ่างทองสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอ่างทองพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมในการประชุมสำหรับการประชุมในครั้งนี้เป็นไปตามที่ทางจังหวัดอ่างทองพร้อมด้วยคณะทำงานแก้ไขปัญหาผลกระทบจากโรงงานไทยเรยอนจำกัดมหาชนได้ยื่นระยะเวลาในการเสนอแผนการแก้ไขปัญหากลิ่นเหม็นให้หมดไปซึ่งแบ่งเป็น2ระยะคือระยะสั้นและระยะยาวโดยใช้เวลาไว้2สัปดาห์หลังจากมีชาวบ้านหมู่ที่2ตำบลจำปาหล่อได้ขึ้นป้ายร้องเรียนถึงผลกระทบต่อกลิ่นเหม็นซึ่งได้ทนมานานกว่า40ปีนับตั้งแต่ก่อตั้งโรงงาน โดยในการประชุมครั้งนี้ผู้แทนจากบริษัทไทยเรยอนจำกัดมหาชนได้เสนอแผนแก้ไขปัญหาทั้ง 17 จุดแต่ส่วนใหญ่เป็นการแก้ไขปัญหาในส่วนอุปกรณ์ท่อส่งและรอยรั่วต่างๆซึ่งเป็นจุดที่ควรจะต้องมีการแก้ไขปรับปรุงอยู่แล้ว และไม่สามารถตอบได้ว่าทั้ง 17 จุดเมื่อแก้ไขปัญหาครบแล้วจะสามารถทำให้กลิ่นหมดไปตามคำร้องขอของชาวบ้านได้หรือไม่ทางด้านพันโทมนชัยยิ้มอยู่ผบ. 131 1003รักษาพระองค์และหน่วยทหารคสช.ได้กล่าวว่าแผนที่เสนอทั้ง 17 แผนไม่สามารถตอบสิ่งที่ชาวบ้านเรียกร้องคือต้องการอากาศที่บริสุทธิ์เหมือนเมื่อ 40 ปีที่ผ่านมาซึ่งตนก็คิดว่าถ้าวิธีแก้ไขปัญหายังเป็นอยู่แบบนี้ชาวบ้านก็คงไม่พอใจเพราะต้องทนกับปัญหากลิ่นเหม็นต่อไป
เบื้องต้นจะเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ซึ่ง ก็จะมีผล
องค์การบริหารส่วนตำบลองครักษ์จัดการแข่งขันเรือยาวประเพณีชิงถ้วยพระราชทานสุดยอดเรือยาวแห่งลุ่มแม่น้ำน้อยครั้งที่ 11 เพื่อสืบสานวัฒนธรรมและประเพณีอันดีงามที่มีมาแต่ยาวนาน ที่บริเวณริมแม่น้ำน้อยหน้าวัดยามณีหมู่ที่ 7 ตำบลองครักษ์อำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองนายรณชัยจิตวิเศษรองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธานเปิดการแข่งขันเรือยาวประเพณีสุดยอดเรือยาวแห่งลุ่มแม่น้ำน้อยครั้งที่ 11 ประจำปี 2559 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยะวรางกูลสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศและมอบรางวัลนักพากย์เรือแข่งเยาวชนชิงแชมป์ชนะเลิศแห่งประเทศไทยปี 2559 โดยมีนายสุพจน์ผมทองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลองครักษ์ข้าราชการพ่อค้าประชาชนและตัวแทนจากบริษัทเอกชนจำนวนมากที่มารอชมและให้การต้อนรับ นายสุพจน์กล่าวว่าองค์การบริหารส่วนตำบลองครักษ์ร่วมกับพระอธิการสมจิตวรจิตโตเจ้าอาวาสวัดยางมณีประชาชนชาวตำบลองครักษ์และบริษัทเอกชนได้จัดการแข่งขันเรือยาวประเพณีสุดยอดเรือยาวแห่งลุ่มแม่น้ำน้อยครั้งที่ 11 ประจำปี 2559 ชิงถ้วยพระราชทานโดยแบ่งเป็น3ประเภทประกอบด้วยเรือยาวประเภท 40 ฝีพายชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลรัชกาลที่ 10 เรือยาวประเภท 30 ฝีพายชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและเรือยาวพื้นบ้าน 5 ฝีพายชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จ พระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเพื่อสืบสานวัฒนธรรมและประเพณีถึงความเป็นชาติที่มีเอกลักษณ์และความเป็นวิถีการดำเนินชีวิตของชนชาติไทยที่สืบทอดต่อกันมาอย่างยาวนานนับตั้งแต่สมัยโบราณเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงความรักความสมัครสมานสามัคคีของคนไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ชาวบ้านวอนช่วยเหลือสุนัขเพศผู้ตาบอดหลังหลงเข้าไปอยู่ในป่ารก หลังบ้านของชาวบ้านและเมื่อชาวบ้านได้ยินเสียงร้องโหยหวนรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าให้การช่วยเหลือ
2 วันที่ผ่านมานะ
วอนช่วยเหลือสุนัขเพศผู้สีดำอายุประมาณ 3 ปีหลังชาวบ้านได้ยินเสียงร้องโหยหวนในป่าหญ้ารกข้างบ้านหมู่ที่
เจอที่หน้าบริเวณ แม่น้ำ
2 ตำบลจำปาหล่ออำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองจึงได้เข้าไปตรวจดูพบว่ามีความพิการตาบอดบริเวณหัวและลำตัวมีเล็บหมัด
ตา มองไม่เห็นอะไรก็ เดินชน นู่นชนนี่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็
เกาะอยู่จำนวนมาก
ร้องมีการร้อง
นอนอยู่ในพงหญ้าในสภาพอิดโรยเพราะไม่ได้กินอาหารเลยมา 3 วันเป็นจนเห็นเป็นที่น่าเวทนาจึงเกิดความสงสารโทรศัพท์ไปแจ้งศูนย์วิทยุ 191 ประสานอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิปอเต็กตึงเข้าช่วยเหลือและนำไปรักษาตัวที่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอ่างทองเพื่อรอผู้ที่ใจบุญรับไปเลี้ยงดูจากการสอบถามนายวิเชียรสุวรรณชาติอายุ 58 ปีชาวบ้านที่พบเห็นอยู่บ้านเลขที่ 38 หมู่ที่ 2 ตำบลจำปาหล่ออำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองเล่าให้ฟังว่าขณะที่ตนเองกำลังทำสวนใกล้เคียงกับป่ารกทึบดังกล่าวได้ยินเสียงร้องโหยหวนของสุนัขตนเองจึงได้เดินเข้าไปดูพบเจ้าสุนัขตัวดังกล่าวนอนหมดแรงไปไหนไม่ได้อยู่ในพงหญ้าซึ่งตนเองจำได้ว่าเป็นสุนัขที่เคยเจอเดินอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อ2 วันก่อนตนเองจึงได้นำข้าวและน้ำมาให้กินเพื่อที่จะให้พอมีแรงแต่เจ้าสุนัขก็ไม่ยอมกินแถมเดินชนต้นหญ้าที่ขึ้นรกเหมือนกับมองไม่เห็นเมื่อตรวจสอบพบว่าเจ้าสุนัขตาบอดมองอะไรไม่เห็นสอบถามในละแวกดังกล่าวก็ไม่มีใครเป็นเจ้าของจึงเกิดความสงสารและได้โทรศัพท์ไปแจ้งยังศูนย์วิทยุของเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ช่วยประสานเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยของมูลนิธิปอเต็กตึงเข้าช่วยเหลือนำไปรักษา ทางด้านนายพานุวัฒน์บางเหลี่ยมอาสาสมัครกู้ภัยมูลที่ปอเต็กตึงกล่าวว่าหลังจากได้รับแจ้งเหตุจึงได้ออกทำการตรวจสอบและช่วยเหลือโดยใช้ผ้าห่อศพทำเป็นเปและยกเจ้าสุนัขออกมาจากป่าใช้เวลากว่า 20 นาทีซึ่งเจ้าสุนัขมีสภาพที่อิดโรยเนื่องจากไม่ได้กินข้าวมาหลายวันและมีความระแวงเพราะตาบอดไม่ไว้ใจคอยจะแว้งกัดอยู่ตลอดเวลาและนำไปรักษาที่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอ่างทองทางด้านสัตวแพทย์หญิงการดาฉายบุสัตวแพทย์ชำนาญการพิเศษสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอ่างทองกล่าวว่า หลังจากที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำสุนัขตัวดังกล่าวมาถึงทางสำนักงานปศุสัตว์ได้ทำการตรวจสอบอาการเบื้องต้นพบว่าเกิดอาการอักเสบจึงได้ฉีดยาแก้อักเสบยาฆ่าเชื้อฉีดวิตามินและยากำจัดเห็บและหมัดให้หลังพบว่าสุนัขมีความพิการทางตาบอดจึงต้องคอยดูแลอาการและตรวจสอบอย่างละเอียดต่อไป ครูสาวสุดเซ็งถูกงัดบ้าน2 ครั้งภายใน 4 เดือนคาดคนร้ายเป็นรายเดียวกัน ร้อยตำรวจเอกสมชัยภูศิริศพนักงานสอบสวนสภ.โพธิ์ทองอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองได้รับแจ้งเหตุลักทรัพย์ที่บ้านเลขที่ 49 หมู่ที่ 3 ตำบลอ่างแก้วอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองจึงรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมด้วยชุดสืบสวนและเจ้าหน้าที่ตำรวจวิทยาการกองพิสูจน์หลักฐาน เมื่อไปถึงบ้านเกิดเหตุเป็นบ้านชั้นเดียวขนาดพื้นที่ประมาณ1 ไร่มีรั้วล้อมรอบหลังตรวจสอบพบหน้าต่างบ้านบริเวณห้องนอนมีรอยร่องรอยของการงัดแงะ ส่วนบริเวณอื่นสภาพปกติ นางกัญญากรสังทองอายุ 52 ปีอาชีพรับราชการครูซึ่งเป็นเจ้าของบ้านเล่าว่าเมื่อวานช่วงเย็นกลับมาจากทำงานพบว่าผ้าม่านที่หน้าต่างบริเวณห้องนอนถูกเปิดออกและขาดหน้าต่างปิดไม่สนิทแต่ก็ไม่ได้เอะใจคิดว่าเกิดจากลมพัดแรงจนช่วงเช้าของวันนี้ขณะที่แต่งตัวกำลังจะไปทำงานเปิดประตูตู้เสื้อผ้าก็ต้องตกใจเพราะมีร่องรอยการรื้อค้นเสื้อผ้ากระจัดกระจายจากนั้นทำการตรวจสอบทรัพย์สินที่มีค่าซึ่งเก็บไว้ในลิ้นชักของตู้เสื้อผ้าโดยพบว่า ทรัพย์สินหายไปทั้งหมดเหลือเพียงจี้ไข่มุก1 ชิ้นโดยทรัพย์สินที่สูญหายไปประกอบด้วยสร้อยคอทองคำหนัก 5.5 บาทจำนวน1เส้นหนัก1 บาท1เส้นและแหวนทับทิมสีแดงท้องวงขาด1วงรวมมูลค่าร่วม 200,000 บาทโดยเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเคยถูกงัดบ้านขโมยทรัพย์สินซึ่งสูญเสียหายเป็นทองคำจำนวนหนึ่งและพฤติกรรมคนร้ายเหมือนครั้งนี้ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจวิทยาการกองพิสูจน์หลักฐานได้ตรวจสอบและเก็บรอยนิ้วมือเพื่อนำไปหาหลักฐานตามหาตัวคนร้ายซึ่งคาดว่าคนร้ายที่เกิดก่อเหตุน่าจะเป็นรายเดียวกับครั้งที่ผ่านมาเพราะรู้ที่ซ่อนของทรัพย์สินและเจาะจงเข้าไปที่ห้องนอนเพียงห้องเดียวส่วนบริเวณอื่นของบ้านอยู่ในสภาพปกติ รวบแล้วมือมีดแทงพลทหารดับรับสารภาพขับรถกลับจากบ้านพร้อมแฟนสาวโดนผู้เสียชีวิตท้าทายและเกิดต่อสู้กันโดนลุมจึงใช้อาวุธมีดป้องกันตัว หลังพบศพนายวีระเทพเพชรประสมอายุ 22 ปีอยู่บ้านเลขที่ 108 หมู่ที่ 2 ตำบลหนองแม่ไก่ อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง ซึ่งเป็นทหารเกณฑ์ได้ถูกอาวุธมีดแทงเสียชีวิตอยู่ที่บริเวณวัดนางในธรรมยิการาม หมู่ที่ 7 ตำบลศาลเจ้าลงทอง อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทองล่าสุดพันตำรวจโทวินัยตีราพีรองผู้กำกับการปราบปรามสภ.วิเศษชัยชาญพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.วิเศษชัยชาญได้ทำการติดตามคดีพร้อมรวบตัวผู้ต้องสงสัยได้2คนคือนายอดิศรวงเตียมอายุ 24 ปีและนายเอนามสมมุติวัย 17 ปีเบื้องต้นให้การรับสารภาพว่ามีเรื่องชกต่อยกันแต่ไม่รู้ว่าโดนอาวุธมีดเมื่อไหร่ตอนไหนแล้วกลับไปบ้านมารู้อีกครั้งว่าคู่กรณีเสียชีวิตก็ตอนเจ้าหน้าที่ตำรวจนำตัวมาสอบสวนที่โรงพัก ทางด้านนายอดิศรให้การเบื้องต้นว่าตนเองมาเที่ยวกับแฟนพร้อมกับญาติของแฟนซึ่งเป็นสาวที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในตัวอำเภอวิเศษชัยชาญ และหลังจากร้านปิดก็ได้เดินทางกลับ โดยตนเองได้ขับรถจักรยานยนต์กลับบ้านกัน3คนคือตนเองแฟนสาวและญาติแฟนสาวที่เป็นผู้หญิงอีกคนซึ่งระหว่างทางได้พบกับผู้เสียชีวิตที่ขับรถเครื่องตามมาด้วยกัน2คนจึงตะโกนด่าทอกันโดยไม่คิด ว่าจะมีเรื่องกันและไม่รู้จักกันมาก่อนโดยทางผู้เสียชีวิตด่าหาเรื่องแล้วก็ขับรถจักรยานยนต์หลบหนีไปตนเองขับตามไม่ทันประกอบกับทางแฟนของตนเองกลัวที่จะมีเรื่องจึงได้ดึงกุญแจรถออกทำให้ตนตามไม่ทันจึงได้โทรศัพท์ตามเพื่อนมาช่วยหวั่นโดนดักทำร้ายแต่ในขณะที่จอดรถรออยู่ผู้เสียชีวิตได้ขับรถย้อนกลับมาหาตนเองแล้วลงมาจากรถและชกต่อยกันโดย2 รุม 1ตนเองจึงได้ชักมีดที่ติดตัวมาทำการต่อสู้ป้องกันตัวโดยทางผู้เสียชีวิตและเพื่อนเมื่อเห็นอาวุธมีดของตนเองจึงได้วิ่งหนีไปคนละทางประกอบกับทางญาติของตนที่มีอายุ 17 ปีได้ขับรถมาพบจึงได้ขับรถตามหาอริที่หนีไปพบเจอที่บริเวณวัดนางในแล้วเกิดการต่อสู้กันกับนายวีรเทพแล้วแยกย้ายกันหลบหนีมาทราบอีกครั้งว่านายวีรเทพโดนอาวุธมีดเสียชีวิตแล้วแต่ไม่รู้ว่าตอนไหนทางด้านร้อยตำรวจเอกชื้อแสงมณีพนักงานสอบสวนสภ.วิเศษชัยชาญจะได้ทำการสอบสวนขยายผลพร้อมพยานบุคคลและหลักฐานในที่เกิดเหตุเพื่อดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
แล้วก็ช่วงชุลมุนพอล้มเสร็จก็
ครับคุณผู้ชมมาติดตามราคาเนื้อสัตว์และผักตลาดเกษตรสุพรรณประจำวันนี้กันครับหมูเนื้อแดงราคากิโลกรัมละ100 บาทไก่บ้านราคากิโลกรัมละ90 บาทไข่ไก่เบอร์0แผงละ90 บาทเบอร์1แผงละ75 บาทปลานิลกิโลกรัมละ40 บาทส่วนราคาขายส่งผักนะครับผักคะน้าต้นราคากิโลกรัมละ35 บาทแตงกวากิโลกรัมละ15 บาทผักชีกิโลกรัมละ40 บาทมะนาวเบอร์กลาง100ผลต่อ120 บาท บริษัทอ่างทองเคเบิลทีวีเริ่มให้บริการ high speed อินเทอร์เน็ตและเคเบิลทีวีผ่านสายใยแก้วนำแสงของแท้แล้วนะครับ กับราคาสุดคุ้มเคเบิล 90 ช่อง 90 รายการ บวกอินเทอร์เน็ต 20/7 เมกะไบต์เพียงเดือนละ 690 บาท สนใจสามารถติดต่อที่หมายเลขโทรศัพท์ 035-625-485 คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวย้อนหลังได้ในเวลา 9 นาฬิกา 14 นาฬิกา ข่าวภาคค่ำเวลา 19 นาฬิกาเที่ยงคืนและตี 4 และติดตามได้อีกช่องทางที่ www.facebook.com/actvnews และอีกช่องทางที่ YouTube Angthong Channel สำหรับการรายงานข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้ ผมเฉลิมศักดิ์บุญประคอง และทีมข่าว ACTV News ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ